Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว จงขอจากเราเถิด สดุดีบทที่สองข้อที่เจ็ดถึงแปด ข้าพเจ้าจะบอกถึงกฎเกณฑ์ของพระยาเวห์ พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า เจ้าเป็นบุตรของเรา วันนี้เราให้กำเนิดเจ้าแล้ว จงขอจากเราเถิด แล้วเราจะมอบบรรดาประชาชาติให้เป็นมรดกของเจ้า ตลอดจนแผ่นดินโลกให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้า พระเจ้าผู้ควบคุมทุกสิ่งในสวรรค์และแผ่นดินโลกทรงมีกฎเกณฑ์ของพระองค์ ที่สำคัญคือการอธิษฐานขอคือการเคลื่อนการปกครองของพระเจ้าในแผ่นดินโลก พระเจ้าจะประทานประชาชาติและแผ่นดินโลกแก่พระบุตร โดยการอธิษฐานของพระบุตร และพระบุตรอธิษฐานอย่างไรเพื่อพระบิดาจะประทานแผ่นดินโลกให้กับพระองค์ พระบุตรอธิษฐานผ่านคริสตจักรของพระองค์ในโลกนี้ที่จะลุกขึ้นมาขอในนามของพระเยซูคริสต์ พระบิดาก็จะประทานสิ่งนั้นให้ กฎเกณฑ์นี้ของพระเจ้ายังถูกใช้และปฏิบัติน้อยมากท่ามกลางโลกนี้ เพราะผู้เชื่อและคริสตจักรอธิษฐานขอน้อย และไม่ได้ขอตามคำวิงวอนของพระเยซูคริสต์ ในยุคสุดท้ายเราจะเห็นคำขอของพระบุตรเกิดขึ้นมากมายและยิ่งใหญ่ผ่านคริสตจักร เมื่อนั้นพระบิดาจะมอบบรรดาประชาชาติและแผ่นดินไว้ในมือของพระบุตร พระบุตรจะตีพวกเขาให้แตกดุจภาชนะของช่างปั้นหม้อ วันนี้ขอให้เราลุกขึ้นมาอธิษฐานเพื่อแผ่นดินโลกนี้จะเป็นแผ่นดินของพระเจ้า ขอให้เราลุกขึ้นมาอธิษฐานเพื่อแผ่นดินโลกนี้กันนะครับ